สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำวัตถุมงคลพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิวปันนโกนะครับที่น่าเก็บน่าสะสมนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังกันนะครับ ขออนุญาตเท้าความที่มาก่อนที่จะมาทำคลิปวิดีโอนี้ให้รับฟังกันก่อนนะครับ เนื่องจากที่ผ่านๆมานะครับมี FC หลายๆท่านนะครับ สอบถามกันเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางเพจและทางไลน์นะครับ หรือที่โทรสอบถามกันเข้ามานะครับ มีวัตถุมงคลหลวงปู่หลิวรุ่นไหนที่น่าเก็บน่าสะสม และก็มีหลาย ๆ ท่านที่อยากได้รุ่นที่ชอบโดยส่วนตัว หรือเป็นรุ่นที่นิยมนะครับ บางคนก็ชอบชื่อรุ่นนะครับ อย่างเช่น รุ่นรวยรวยรวยเฮงแสนเฮงเป็นต้นนะครับ หรือบางท่านนะครับอาจจะชอบรูปทรงที่เป็นรูปทรงสังกระจายนะครับ บางท่านก็ชอบรูปที่เป็นหลวงปู่นะครับ หรือหลาย ๆ ท่านนะครับก็ชอบรูปทรงของเหรียญไม่ว่าจะเป็นขนาดใหญ่ขนาดกลางหรือขนาดเล็กนะครับ บางท่านก็เลือกรุ่นที่ถูกโฉลกกับตัวเองนะครับ อย่างเช่น บางคนเกิดวันพฤหัสนะครับ ก็จะชอบพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกนะครับ ถ้ามีรุ่นอื่นมาเขาก็ไม่เอานะครับ ก็จะเอารุ่นนี้รุ่นเดียวเลยนะครับ บางท่านก็ชอบเหรียญที่มีประสบการณ์นะครับ ยกตัวอย่างสักรุ่นนะครับ อย่างเช่นรุ่นไตรมาสนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่ารุ่นประสบการณ์3แฉะนะครับ บางคนก็ไม่ได้สนใจรุ่นไหนเป็นพิเศษนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับกำลังหรือปัจจัยนะครับ หรือกำลังทรัพย์ในการเช่าหานั่นเองนะครับ บางคนก็ชอบเป็นเนื้อหลักไปเลยนะครับ อย่างเช่น เนื้อเงินเนื้อทองคำนะครับ คนที่ชอบเนื้อหลักส่วนใหญ่เนื้อย่อยๆเขาก็จะไม่มองเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อทองแดงหรือเนื้อนวะนะครับ บางคนก็ชอบรุ่นแรกๆนะครับที่หลวงปู่จะสร้างนะครับ อาจจะเป็นสนามแย้เต่าสนามแย้รุ่นแรกปี 1617 นะครับ หรือเหรียญยุคต้นๆนะครับ บางคนก็ชอบพระบูชานะครับเครื่องรางของขลังอย่างเช่นจิ้งจกลูกอมเชือกคาดเอวตะกรุดอื่นๆอีกมากมายนะครับบางคนก็ติดต่อผมเข้ามาครับ อย่างอื่นไม่เอานะครับ จะเอาพระยันอย่างเดียวนะครับ บางคนก็ชอบพระหล่อพระเหรียญทรงกลมทรงไข่ทรงเสมานะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ ที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนะครับ ที่ผมจะสรุปให้ฟังก็คือความชอบของแต่ละคนนะครับ และกำลังในการเช่าหาหรือปัจจัยนะครับ ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ สอบถามผมมา100 คนนะครับ ก็100 อย่างนะครับ คือสรุปแล้วไม่เหมือนกันสักคนนะครับ แต่ผมก็จะสรุปให้สั้นๆ ให้เข้าใจใน 3 หัวข้อหลักนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็มารับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ เรามาเริ่มกันที่หัวข้อที่ 1 กันก่อนนะครับสำหรับหัวข้อที่1นะครับเป็นเรื่องปัจจัยหรือกำลังทรัพย์ในการเช่าหานะครับ ก็จะแบ่งเป็น 2 หัวข้อย่อยนะครับ หัวข้อย่อยที่1นะครับมีกำลังหรือปัจจัยในการเช่าหาบูชาที่ไม่เยอะมากนะครับกำลังน้อยนะครับก็จะมีมากมายหลายรุ่นนะครับก็จะมีตั้งแต่หลักร้อย ยันหลักพันต้นถึงหลักพันกลางนะครับเดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับหลักพันต้นหมายถึง 1,000 2,000 3,000 นะครับหลักพันกลางหมายถึง 3,000 4,000 5,000 นะครับก็จะอยู่ในเรทนี้นะครับส่วนตัวแปรอื่นๆ ก็จะมีเรื่องของสภาพองค์พระนะครับบล็อกนิยมไม่นิยมนะครับแล้วก็เนื้อของโลหะนั้นๆนะครับอย่างเช่นเนื้อทองแดงนวะเงินเป็นต้นนะครับสำหรับคนที่มีกำลังหรือปัจจัยในการเช่าหาน้อยนะครับก็จะมีมากมายหลากหลายรุ่นนะครับที่ผมนึกออกก็ต้องมีเกิน 70-80 รุ่นนะครับแต่ว่าเอาคร่าวๆยกตัวอย่างสักนิดๆหน่อยๆพอของปากของคอแล้วกันนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับรุ่นสร้างกองทัพบกนะครับหรือหล่อทบในปี 2539 นะครับเต่าหล่อรอตทปี 37 รูปหล่อเหมือนหลวงปู่นังเต่าหรือที่เราเรียกกันว่ารุ่นลาบยศนะครับเต่าหล่อรุ่นสุขใจนะครับปี 37รูปหล่อหงคุมรุ่นแซยิด94 ปีนะครับออกในปีพ.ศ. 2542 นะครับแล้วก็จะมีพระชัยวัฒน์พระกิ่งสุขใจนะครับในเนื้อนวะออกในปี 37 รูปหล่อเหมือนรุ่นแซยิดปี 91 วัดไซทองนะครับปี 39 แล้วก็จะมีเตาจิ๋วรุ่นไตรมาสนะครับหรือที่เราเรียกกันว่ารุ่นสุดท้ายนะครับออกในปีพ.ศ. 2542 นะครับจะมีเตาจิ๋วลองพิมพ์ปี 39 นะครับพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกพิมพ์เล็กหรือพิมพ์จิ๋วนะครับพิมพ์กลางพิมพ์ใหญ่นะครับเตารอพิมพ์จิ๋วรุ่นสบายใจนะครับปี 37 นะครับหรือจะเป็นเตาจิ๋วหนองอ้อ1ย่อนะครับปกใบมะขามรุ่นแรกปี 35 นะครับมาทางเหรียญนะครับก็จะมีรุ่นแรกเป็นเหรียญลูกไข่นะครับอายุ 54 ปีออกในปีพ.ศ. 2505 นะครับเหรียญลูกไข่รุ่นที่2นะครับอายุ 58 ปีหลวงปู่นะครับออกในปีพ.ศ. 2509 นะครับเหรียญรุ่นที่3ครับเหรียญฉลองอายุ 63 ปีหลวงปู่นะครับออกในปีพ.ศ. 2513 นะครับแล้วก็เหรียญฉลองอายุ 64 ปีหลวงปู่นะครับในปีพ.ศ. 2514 แล้วก็จะมีงานฉลองพระป่าสามัคคีนะครับหรือที่เรารู้จักกันในชื่อรุ่นสงครามเกาหลีนะครับปี 2518 เหรียญอายุครบ6รอบบัว5ดอกนะครับปี 2522 นะครับแล้วก็จะมีเหรียญรูปทรงเสมานะครับไม่ว่าจะเป็นเสมารุ่นแรกปี 2534 นะครับหรือรุ่นฉลองอายุ 84 ปีหลวงปู่หลิวนะครับแล้วก็มีเหรียญเสมานั่งเตารุ่นเสา5ปี 36 นะครับรุ่นมหาเศรษฐีเสา5ปี 36 เช่นกันนะครับแล้วก็จะมีจิ้งจกนะครับจิ้งจกก็จะเป็นรุ่น 2 รุ่น 3 รุ่น 4 นะครับ รุ่น 5 ไม่ได้นะครับรุ่น 5 ราคาเกินนะครับก็จะเป็นรุ่น 6 รุ่น 7 รุ่น 8รุ่น 9 นะครับแล้วก็จะมีท่ากระดานหลวงปู่หลิวนะครับออกในปี 2506 นะครับแล้วก็พยันนะครับก็จะมีพยันหนองอ้อพยันแปดที่เกาะเพชรประกันชีวิตอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็จะมีลูกอมชานมาปี 36 ปี 40 นะครับรุ่นไตรมาสปี 36 พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับขวัญใจมหาชนไม่ว่าจะเป็นทองแดงนวะเงินนะครับรุ่นมหาลาภปี 36 นะครับรุ่นรวยรวยนะครับเฉพาะเนื้อทองแดงนะครับแล้วก็มีปลดหนี้เสา5ปี 36 นะครับปลดหนี้ 40 เจ้าสัวปี 38 สบายใจปี 39 นะครับบัตรฉิมไวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ปี 41 นะครับก็จะมีรุ่นพิเศษมหาลาภปี 40 อธิบดีเมตตามหาลาภปี 40 รุ่นพิเศษบุรณพระราชวังสนามจันทร์ปี 38 นะครับแล้วก็จะมีรุ่นสารพัดรวยเหรียญขวัญถุงนะครับรุ่นรวยทรัพย์ปี 38 รุ่นสปาร์ต้ารุ่นนักเลงปี 43 ค้าขายดีพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่รุ่นแช่น้ำมนต์สะดุ้งกลับปี 33 นะครับแล้วก็3แย้ปี 17 ตัดชิดนะครับต้องเน้นว่าตัดชิดนะครับ 19 นะครับ2หางเฉียงปี 22 1 ตกนะครับ 33 นวะ 5 34 สนามแป้งครับ36 คอพอกนะครับโอ้ที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี่ก็คือที่คิดออกณตอนนี้นะครับก็เกิน 50 รุ่นแน่นอนนะครับในรุ่นย่อยๆที่มีราคาหลักร้อยต้นๆถึงหลักพันต้นพันกลางไม่เกินนี้นะครับยังมีมากมายอีกหลายรุ่นนะครับเกิน 70-80 รุ่นแน่นอนนะครับที่ผมคิดออกก็มีอยู่ประมาณเท่านี้นะครับ สำหรับหัวข้อย่อยที่2นะครับก็จะเป็นหัวข้อมีกำลังเช่าบูชาหรือมีกำลังทรัพย์เยอะนะครับผมก็จะแนะนำเป็นเนื้อหลักๆนะครับตั้งแต่เนื้อนวะขึ้นไปนะครับเนื้อเงินเนื้อทองเคนะครับเนื้อนาคแล้วก็เนื้อทองคำนะครับถ้ามีกำลังเช่าเยอะนะครับก็สามารถเก็บได้ทุกรุ่นนะครับเนื้อหลักทุกรุ่นมีราคาการเช่าหาที่สูงอยู่แล้วนะครับหัวข้อถัดไปนะครับเป็นหัวข้อที่2นะครับสำหรับหัวข้อที่2ก็จะเป็นรุ่นที่นิยมของหลวงปู่หลิวปันนาโกนะครับสำหรับรุ่นที่นิยมก็จะมีไม่เยอะนะครับรุ่นที่หลายๆท่านรู้จักก็จะเป็น1นะครับรุ่นสุขใจนะครับออกในปีพ.ศ. 2537นะครับรุ่นที่2นะครับก็จะเป็นรุ่นปลดหนี้นะครับออกในปีพ.ศ. 2536นะครับรุ่นที่3นะครับก็จะเป็นเต่าสนามแย้รุ่นแรกนะครับไม่ว่าจะเป็นเต่าเล็กหรือเต่าใหญ่นะครับในปี 2516 กับ 17นะครับ4นะครับรุ่นรวยรวยหรือรุ่น3รวยนะครับ5นะครับรุ่นรวยไม่หยุดนะครับถัดไปนะครับเป็นหัวข้อสุดท้ายหัวข้อที่3นะครับสำหรับหัวข้อหลักหัวข้อที่3นะครับก็จะเป็นรุ่นที่ผมแนะนำโดยส่วนตัวนะครับก็มาจากประสบการณ์การเช่าหานะครับตั้งแต่เริ่มศึกษาวัตถุมงคลหลวงปู่หลิวนะครับตั้งแต่ราคาหลักร้อยหลักพันต้นๆนะครับจนหลายๆรุ่นขยับมาเป็นหลักหลายๆพันหลักหมื่นนะครับก็จะมาแนะนำให้นะครับจริงๆแล้วนะครับวัตถุมงคลหลวงปู่หลิวดีทุกรุ่นนะครับเก็บได้ทุกรุ่นนะครับแต่รุ่นที่ผมจะแนะนำคือในความคิดเห็นส่วนตัวนะครับว่าอนาคตน่าจะมีมูลค่าการเช่าหาที่สูงมากขึ้นกว่านี้นะครับมารับชมรับฟังกันนะครับรุ่นที่1นะครับรุ่นเอกลาภเงินล้านนะครับออกในปีพ.ศ. 2537 ราคาเช่าหาปัจจุบันเนื้อทองแดงไม่สูงมากนะครับหลักพันต้นๆนะครับด้วยรูปทรงเหรียญที่มีขนาดใหญ่และหนานะครับแล้วก็เอกลักษณ์พุทธศิลป์ของรุ่นนี้ผมชอบโดยส่วนตัวนะครับผมว่าราคาณตอนนี้ไม่แพงนะครับถือว่าถูกมากนะครับสามารถเช่าหาได้เปลี่ยนมือกันได้นะครับแต่อนาคตผมเชื่อว่ารุ่นเอกลักษณ์เงินล้านนะครับจะเป็นรุ่นถ้าหมดช่วงยุคโควิดเศรษฐกิจกลับมาดีขึ้นนะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นแรกๆนะครับที่ราคาจะขยับไปสูงมากกว่านี้นะครับสำหรับรุ่นที่2นะครับที่ผมจะแนะนำนะครับเป็นรุ่นปลดหนี้ปี 2540 นะครับในมุมมองส่วนตัวของผมนะครับผมมองว่ารุ่นปลดหนี้ปี 2540 ในเนื้อทองแดงนะครับยังไม่สูงมากนะครับถ้าเทียบกับปลดหนี้ปี 2536 ที่ราคาต่างกัน 5-6 เท่าเลยนะครับด้วยชื่อรุ่นนะครับชื่อรุ่นปลดหนี้เหมือนกันนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ปลดหนี้รุ่นแรกนะครับอาจจะเรียกปลดหนี้รุ่น 2 ก็ได้นะครับมีราคาการเช่าหาที่ยังไม่สูงมากนะครับเป็นรุ่นที่น่าเก็บน่าสะสมมากนะครับอย่างเนื้อนวะหรือเนื้อเงินนะครับจำนวนการจัดสร้างน้อยนะครับแต่ราคานี้ก็ไม่ได้สูงตามไปด้วยนะครับอย่างเนื้อนวะหรือเนื้อเงินนะครับจำนวนการจัดสร้างเพียงแค่ 499 เหรียญนะครับถ้าเทียบกับรุ่นสุขใจเนื้อเงินนะครับที่จำนวนการจัดสร้าง 2-3 หมื่นเหรียญนะครับจำนวนการจัดสร้างน้อยกว่าเยอะนะครับแต่ถ้าเทียบกับเนื้อเงินรุ่นสุขใจอย่างบล็อกบอลหรือบล็อกนิยมบล็อกล้อใหญ่นะครับราคาถูกกว่าเยอะเลยนะครับแต่ผมเชื่อว่าในอนาคตนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อทองแดงนวะเงินหรือทองคำนะครับจะได้รับความนิยมมากขึ้นและจะทำให้มีมูลค่าการเช่าหาที่สูงขึ้นตามไปด้วยนะครับสำหรับรุ่นที่3นะครับที่ผมจะแนะนำนะครับเป็นรุ่นสร้างโบสถ์นะครับหรือที่เรารู้จักกันในชื่อรุ่นรวยไม่หยุดนะครับออกในปีพ.ศ.
2535 นะครับรุ่นนี้ต้องบอกว่าถ้าย้อนไปเมื่อ 6-7 ปีก่อนนะครับราคาจะตามรุ่นปลดหนี้ปี 36 ราคาทุกเนื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อทองแดงนวะเงินทองคำนะครับราคาจะตามหลังรุ่นปลดหนี้ปี 36 นะครับแต่ในปัจจุบันนะครับอย่างเนื้อหลักเนื้อทองคำราคาอาจจะอยู่ที่ประมาณ 400,000 บวกลบนะครับแต่รุ่นรวยไม่หยุดนะครับราคาแซงไปเลยนะครับแซงไปเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วนะครับแซงขยับแซงขึ้นไปเลย 5-6 แสนมั้งครับประมาณนี้ก็แล้วแต่สภาพด้วยนะครับแล้วก็เนื้อเงินนะครับเนื้อเงินก็ตามหลังรุ่นปลดหนี้ปี 36 เช่นกันนะครับแต่ปัจจุบันราคาขยับแซงรุ่นปลดหนี้ไปแล้วนะครับเนื้อเงินและก็เนื้อนวะด้วยนะครับส่วนในเนื้อทองแดงรุ่นรวยไม่หยุดนะครับราคาก็ยังตามรุ่นปลดหนี้ปี 36 เนื้อทองแดงอยู่นะครับแต่ทุกเนื้อแซงไปหมดแล้วนะครับฉะนั้นในมุมมองผมนะครับเหลือแต่เนื้อทองแดงนะครับที่ยังไม่ได้แซงรุ่นปลดหนี้นะครับแต่อนาคตผมเชื่อว่านะครับจะแซงรุ่นปลดหนี้ปี 36 เนื้อทองแดงเช่นกันนะครับรุ่นถัดไปนะครับจะแนะนำเป็นผ้ายันนะครับหลายๆท่านอาจจะตกใจว่าทำไมผมถึงแนะนำเป็นผ้ายันนะครับผมต้องเอ่ยอย่างนี้ก่อนเมื่อ 7-8 ปีที่แล้วนะครับผ้ายันไม่ว่าจะเป็นผ้ายันรุ่นแรก 91 ปี 92 ปี 93 ปีนะครับหรือจะเป็นผ้ายันหนองอ้อนะครับราคาเช่าหาแค่หลักร้อยเองนะครับแต่ณปัจจุบันนะครับณวันที่ลงคลิปนี้นะครับราคาผ้ายันรุ่นแรกไม่ธรรมดานะครับสวยๆนี่แตะหลักหมื่นนะครับผ้ายันรุ่นที่ 2 ก็จะเป็น 91 ปีหลวงปู่หลิวนะครับแล้วก็รุ่น 92 ปีนะครับรุ่น 93 ปี และก็ผ้ายันหนองอ้อนะครับถ้าใครพอมีกำลังนะครับผมแนะนำว่าเก็บได้นะครับราคาสูงก็จริงนะครับตอนนี้แต่อนาคตจะสูงยิ่งกว่านี้อีกนะครับโอเคนะครับถัดไปนะครับรุ่นที่ 5 นะครับรุ่นนี้ผมก็จะแนะนำเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วกันนะไม่งั้นเดี๋ยวคลิปจะยาวมากเกินไปนะครับจริงๆก็จะมีอีกประมาณอยู่ 4-5 รุ่นนะครับแต่เอารุ่นนี้เป็นรุ่นสุดท้ายแล้วกันที่ผมจะแนะนำนะครับก็คือรุ่นรวมพุทธคุณนะครับออกวัดไซทองพัฒนาปี 2538 นะครับรุ่นนี้นะครับปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับมีหลวงพ่อคูณปริสุทธโธหลวงปลุกเสกด้วยนะครับมีเนื้อเดียวนะครับก็คือเนื้อนวโลหะยกเว้นชุดกรรมการ 999 เหรียญนะครับจะมีหน้ากากเงินหลังนวะนะครับผมถือว่าเป็นเนื้อนวะนะครับเพราะว่าหน้ากากเงินมาปั๊มทับอีกทีหนึ่งนะครับเป็นรุ่นที่ร่วมกัน2สายนะครับสายหลวงปู่หลิวนะครับกับสายหลวงพ่อคูณนะครับถ้าสายหลวงพ่อคูณราคาการเช่าหาขยับนะครับรุ่นนี้ก็จะขยับด้วยแล้วก็ราคาปัจจุบันผมถือว่าไม่สูงมากนะครับกับจำนวนการสร้าง 39,999 เหรียญและก็มีเพียงเนื้อเดียวนะครับผมคิดว่าอนาคตเนี่ยราคาขยับไปไกลมากกว่านี้แน่นอนนะครับเพราะรุ่นนี้คนที่อยู่ทางฮ่องกงสิงคโปร์นะครับเช่าออกไปเยอะมากนะครับทำให้มีหมุนเวียนเริ่มน้อยลงเรื่อยๆแล้วนะครับในอนาคตก็จะมีหมุนเวียนน้อยลงสวยๆเขาก็เก็บกันเข้าลังหมดแล้วนะครับผมในมุมมองส่วนตัวผมมองว่ารุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่น่าสะสมนะครับโอเคนะครับ ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะสุดท้ายก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับสวัสดีครับ